ก็สวัสดีครับมาพบกับช่อง Porto no1 นะครับ วันนี้ปอโต้ก็จะมา สุ่มซองม่วงนะครับ ก็ ก็จะได้รับของเอ่อที่เติมครบเอ่อสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ก็เราก็ไปดูเลยนะครับ นี่นะครับก็ได้เพชรกับเอ่อบัตร diamond นะครับ ได้เพชรสิบ สิบเพชรนะครับ กดรับ เรียบร้อย นี่นะครับ เติมครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า ได้รับระเบิดที่มันเป็นลูกบอลนะครับ แล้วก็สเก็ตบอร์ดอะไรเนี่ย โอ้เท่อยู่ แล้วก็เราก็กดรับ นี่นะครับ ใช้ทันที ว้าว อันนี้ของ ซี อาร์ เจ็ด นี่นะอันนี้ของโรนัลโด ว้าว สุดยอด นี่นะครับ เราก็ จะไปสุ่มกันเลยนะครับ ใช้สูตรเดิมหรือ ใช้สูตรเดิมไหมอ่ะ หรือว่า ใช้สูตรไหมหรือว่าสุ่มเลย ใช้สูตรดีกว่ามา
Tá sentindo a energia?
สูตรเดิมนะครับ ที่ทุกคนใฝ่ ที่ที่ทุกคนบอกว่าสุ่มได้จริงๆนะครับ ผมว่าสูตรผมมันอันนี้อันนี้สูตรสูตร อันนี้สูตรผมคิดขึ้นมาเองนะครับ ไม่ได้ลอกเลียนแบบใครเลยนะครับ นี่นะครับเอาของออกให้หมด นี่ครับสูตรผม รับรองได้ของดีแน่นอน แต่ จี เอ็ม จะล็อกหรือเปล่า นี่ถอดหมด อ่าใครเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่นด้วยกันนะครับ ขอกดปฏิเสธไปก่อน ขออัดคลิปก่อนนะครับ นี่ เอาของออกให้หมด เอ๊บนี่เอาของออกให้หมดสูตรเดิมนะครับสูตรเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลง สูตรผมเอาไปใช้กันได้นะครับลองดูว่าได้ของดีหรือเปล่านะครับ จะออกเก้าเพชรหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้เราเอาของออกให้หมดก่อน นี่ โอ้โหลูกบอลเออไม่ใช่ระเบิดสวยมาก นี่นะครับ เราก็จะไปยิงหัวที่โซนนะครับสองหัว ตามสูตรผมนะครับ สองหัวนะครับ ถ้าสองหัวติดคือโชคดีนะครับท่านผู้ชม อืมโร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 เราจะใช้สเปซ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  ปึ๊บ หัวหนึ่ง หัวสอง เอาใหม่ หัวหนึ่ง โอ้ไม่ติดหัวสองอ่ะ หัวหนึ่ง สอง อีกสองหัว หัวสองหัวสาม หัวสี่ โอเคครับ เอ่อ ตอนนี้สูตรน่าจะขังแล้วนะครับ แล้วก็จะไปดูกันเลยนะครับ ว่า จะออกไหมนะครับ เออ นี่อยู่ไหน อ๋อ นี่ไง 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 นี่ทรงม่วง ว้าว สวยมาก อันนี้คือแปดทีการันตีใช่ไหม หรือว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคครับ มีหกนะครับ ขอเก้าเพชรออกเลยได้ไหมอ่ะ มัน มันจะเวอร์เกินไปไหมอ่ะ แล้วก็ใช้สิบกันเลยนะครับ โอมมันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยโอมเพียง โอมเพียง โอมเพียง สองม่วง สองม่วง มาแน่ ไป โอ้ ได้สักกา โอ้โห ไม่ได้ถาวรด้วย โอเคครับ มันจะออกไหมนะ เราจะสลับตัวไปเรื่อยๆนะครับ ตัวผู้หญิงแล้วก็ตัวผู้ชายนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้สูตรอมมะลึกกึกกึยอมมะลึกกึกกึยน่าจะไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยน โอมนั่นเน่นั่นเน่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  จี เอ็ม อย่าล็อก ไป ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ มัน มันไม่ใช่ละ เฮ้ย ลองอะไรสุ่ม เกลือทั้งนั้น เกลือทั้งนั้น โอ้โห มากันเป็นแผงเลยฮะ ลองเอาตัวอะไรไปดีอ่ะ อืม อืม ลองอัปเกรดตัวนี้ดีกว่า เฮ้ย อัปเกรดตัวนี้ ขออัปเกรดตัวนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เวลหกยังอ่ะ อู้ เวลห้า โอ้ my god เราเอาผู้หญิงตัวดำดีกว่า เออนี่
Get your body moving.
เอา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 ผิดตัวผิดตัว นี่ตัวผู้หญิงชาวอินเดีย เอ้ยทุกคนมีสูตรไหมอ่ะ มัน มันจะออกไหมอ่ะ มันจะออกไหมอ่ะ โห อัตราดีนะเนี่ย อัตราในการยิงสอง ความรี ความเร็ว reload หนึ่ง แม่นยำ ตกหนึ่งนะครับ นี่กดกดตรงนี้เรื่อยๆ ตอนนี้สูตร สูตรน่าจะ ขังแล้วนะ ไป อู้ได้เอโวโอ้ได้เอโวได้เอโวโอ้โอ้โอ้ได้เอโว เบอร์ เบอร์เกิน มันจะออกไหมอ่ะ อยากได้ เราลองใช้อันนี้ดีกว่าสูตร สูตรเหมือนเดิม เฮ้ย สูตรอันเดิม โอ้สูตรไม่ขังแล้ว เอ้ยหนึ่งแล้ว สองเฮ้ยสามเฮ้ยสี่ สี่ยังไม่โดน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ ว้าวติดหัวรัวๆเลยเอ้ยอย่างนี้ เฮ้ย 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 รอบสุดท้ายแล้วอ่ะ จะออกไหมอ่ะ มันจะออกไหมอะฮะ สูตรมันก็ไม่มีสูตรอะไรแล้วอ่ะ อ๋อสูตรอาจารย์คงดีกว่าอาจารย์คง โอม โอมอาจารย์คม โอมเพียงอาจารย์คงโอมเพียงอาจารย์คงโอมเพียงอาจารย์คง ผมใช้นิ้วก้อยสุ่มแล้วกัน โอ้สวยมากเลยอ่ะ ก็ผมจะไม่ได้แล้วทุกคน อ้าว มันจะไม่ได้แล้วนี่ มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่ โอ้ใจผมเต้น เอ้ยลองมาสุ่มอันนี้กันก่อน โอเคครับ เกลือล้วนๆนี่ เฮ้ย โอเค ถือว่าโชคเรามาแล้วนะครับ โชคเรามาแล้วนะครับ โชคเรามาแล้วนะ เมื่อกี้นะ มา นิ้วนาง ไปลูกพ่อขอเถอะ โอ้ไม่ได้ โอ้ ไม่ได้ ลองไปสุ่มกล่องดีกว่าเผื่อจะได้ โอ้มันไม่ได้ จี เอ็ม ล็อกไหมอ่ะ จี เอ็ม ล็อกไหมอ่ะ ขอให้ได้แต่วอน คน มันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ผมอยากได้ เฮ้ยท่านผู้ชมทำไมมันไม่ ทำไมมันไม่ได้ทำไมมันไม่ได้ ทำไมมันไม่ได้ อืม ทำไมมันไม่ได้อ่ะ จบคลิปเลยละกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ